ไม่ได้รักฉันหรอก ทุกอย่างมันเป็นเรื่องบังเอิญกี่เดือนแล้วล่ะ
ไม่รู้นับไม่ทัน
สามเดือนแล้ว
รวมกับฉันด้วยไงฉันก็เลยไม่รู้
ทุกอย่างมันเป็นเรื่องบังเอิญ ฉันก็เห็นใจแม่สนเนี่ยมาอยู่กับฉันตั้งนานแล้ว ฉันว่าฉันจะปล่อยให้แม่สนกลับไปหาผัวแม่สนน่ะ
ฮะ จริงเหรอพี่ดาจริงเหรอพี่
แหม อยู่กันมาตั้งนาน พูดหวานๆก็เพราะไม่มี พอรู้ว่าจะปล่อยให้กลับไปหาผัวน่ะเสียงอ่อนเสียงหวานด้วยหลังมือเลย
พี่เพนก็
ฉันรู้นะฉันไม่หลอกเธอหรอก จะปล่อยให้แม่สนกลับไปหาผัว
จ้ะ จริงเหรอพี่หนัก นี่ตัวเองอย่าหลอกเขานะ
ไม่หลอกหรอกนะ
จริงปะ
แต่ว่าต้องดูแลลูกให้ดีนะรู้หรือเปล่า
จ้ะ
เดี๋ยวให้กลับไปวันนี้เลย
จริงเหรอ
พูดเพราะๆหน่อยพูดเพราะๆสิ
จริงเหรอตัวเอง
จริงสิจ้าเมียจ๋า
รักตัวเองที่สุดเลย
ไปเถอะไปไป
ไม่ขยงปากเลยบ้างไง
เอ๊ะเป็นตัว
จะให้เรียกอะไรคุณ
กูพูดคนเดียว พูดคนเดียว อะไร
มา
ท่านจะด่าไปเลยใช่
ไปเถอะจ้าแม่สน
เข้าไปก่อนนะ
เดินดีๆนะ ไปไปไป
อีช้อย ไป ไป
ไปนะไปดูแม่สนเขาด้วยนะแม่ซ้อย
จะได้กลับบ้านแล้ว กูไปแล้วนะชิบหาย
เดี๋ยวก่อนแม่สน
เออ
มานี่ก่อนสิ
สนน้ำปากหนักอีกแล้วอ่ะ ปากหนักอะไรเล่าปากไม่เคยโอ้โห
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
จะหลุดตูดอยู่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนจ้ะ
โอ้ยโดนอีกกระมังกู
พี่ลืมไปเลย พี่เนี่ย
ยังไม่ ยังไม่หายเขียวเลยนะตัวเองจริงๆเลย
พี่มีเรื่องอยากจะฝากให้แม่สนเป็นธุระให้หน่อย
จ้ะ ได้จ้ะ
ฝากแม่สนไปบอกจำเนียนน้องสาวของพี่ให้หน่อย
ไปบอกอีนี่อ๋ออ๋อ ไปบอกน้องเนียน
ใช่จ้ะ
จ้ะ
ไปบอกจำเนียนนะ แรมสิบค่ำเวลาสี่ทุ่มให้จำเนียนออกมาเจอพี่ที่ศาลาท่าน้ำสักหน่อย
จ้ะจ้ะจ้ะ
อย่าลืมนะจ๊ะ แรมสิบค่ำเวลาสี่ทุ่มและอีกเรื่องหนึ่งที่พี่จะบอกแม่สนแม่สนฟังให้ดีนะ เดี๋ยวร้องสั่งเสียเมียหวานๆสักหน่อย
ไปหาประสบการณ์
ก่อนที่บุญหนัก จะจากเมีย
เสียงออกเสียงหวานอุ้ยจะจากเมียทำไมรักฉันอย่างนี้ รักกันตายหัวใจขาเลย
เอ้า แม่สน
ฟันขบกันทำไมเนาะ
รุ่นนี้ลากฟันยิ่งหลวมๆอยู่
เอาข้าวฟันเลยสองสี่
โอ้ ฟังผัวก่อนสิ
เย็น
อย่าค่อยไปบ่นทีหลัง
เล่นอะไรกัน save แม่หน่อยฟันเฟินเป็นอะไรขึ้นมาเมื่อกี้นั่งกินขนมปังอยู่หลังอะลุกติดขนมปังอยู่เลย ขวาง
ชอบเอาที่แล้วไหนที่แม่
ฟังพี่นะ ให้เมียจงจำใส่ใจ มันมีความหมายมองมน วันใดที่ลูกในท้อง นั้นเกิดมามองดู โลก จงชุบเลี้ยง อุปโลกอย่าให้เศร้าโศก นะแม่สน อย่าบอกให้ลูกมันรู้ เช่น ว่าพ่อมันเป็น
ไปช้อย
คนจร อย่าไปบอกลูกมันนะเดี๋ยวมันมีปม อย่าลืมนะจ๊ะแม่สน ดูลูกให้ดีๆนะจ๊ะอย่าลืมบอกแม่จำเนียนนะ
ดูคนนี้น่ารักเนาะ
ช้อย รักช้อยนะ คิดถึงช้อย จ้า รักช้อย เร็วก่อนไปช้อย
ไปแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหเอาหรือจังเลย
เมียกูเมียกู รักช้อยนะจุ๊บจุ๊บ